ทองคำยังทำให้คนไทยโดยเฉพาะนักลงทุนหน้าใหม่ป้ายแดงนั้นแห่เข้าไปเปิดบัญชีสูงขึ้นถึง3เท่าในปีนี้เหลือเชื่อจริงๆนะครับ คือที่พูดถึงเรื่องนี้ต้องยอมรับนะครับท่านผู้ชมครับว่าเวลาทองคำที่มันมีราคาเพิ่มสูงขึ้นไม่ว่าจะเป็นจากตลาดโลกซึ่งเกิดขึ้นในปีนี้จากภาวะวิกฤตการณ์โควิดจนกระทั่งเป็นราคาที่สูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ 2,075 ดอลลาร์ 47 เซนต์ต่อออนซ์ขีดไว้เลยนะฮะโลกนี้ไม่เคยเจอราคาทองคำที่ 2075.47 เลยนะครับในขณะเดียวกันพอเวลามันเกิดการถล่มเทขายออกมาเนี่ยนะครับก็เลยส่งผลให้มีการเข้าใจการลงทุนทองคำมากขึ้นกว่าเดิมหรือไม่อย่างไรแต่สิ่งหนึ่งที่พิสูจน์ได้เห็นชัดเจนครับว่านับตั้งแต่เกิดการระบาดโรคโควิดนะครับ มกราคมเอาเป็นแบบว่าทั่วโลกเอาเข้าจริงเนี่ยเขาเริ่มที่จีนนะตั้งแต่ช่วงของครึ่งเดือนธันวาคมเนี่ยนะจนถึงปัจจุบันเราจะพบว่าราคาทองคำที่อยู่ในแต่ละสกุลของเงินสกุลแต่ละประเทศนั้นจะมีผลตอบแทนที่สูงกว่าทองคำที่อยู่ในรูปสกุลดอลลาร์ห่างกันประมาณ 4-5% ผมพูดอย่างนี้ให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นก็คือว่าเอ้าก็ในเมื่อทองคำจากตั้งแต่ต้นปีนี้นะครับจนถึงเมื่อวานนี้ มีผลตอบแทนขึ้นมาถึง 40% ในรูปของเงินบาท คำถามก็คือว่า7เดือนนะฮะให้ผลตอบแทน 40% เท่ากับเดือนละเท่าไหร่ครับ7 4 28 7 4 28 7 5 3 5 7 6 42 5% กว่าต่อเดือนนะฮะ ดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าไก่ป้ายหน้าไก่โทษนะฮะหน้าเก่าหน้าใหม่ป้ายแดงป้ายปกติเนี่ยต่างก็สนใจอยากจะลงทุนทองคำทั้งสิ้นเพราะนาทีนี้มองออกไปหนึ่งไม่เห็นช่องทางการลงทุนที่ผลตอบแทนได้ดีเท่ากับเฉลี่ยเดือนละ 4-5% เลย แม้แต่ในมุมมองของการส่งออกไปต่างประเทศท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าเวลาทองคำในต่างประเทศที่พุ่งสูงขึ้นปั๊บเนี่ยบรรดาผู้ค้าทองคำค้าส่งขนาดใหญ่ในประเทศซึ่งมีแค่ 2-3 รายเนี่ยก็จะแห่หลอมทองคำที่ได้จากการเอาคนเอามาขายแล้วก็ออกเป็นการส่งออกไปที่ตลาดต่างประเทศเพื่อได้ผลของราคาจากต่างประเทศที่ดีกว่านะครับปรากฏว่าข้อมูลจากกระทรวงพาณิชย์เนี่ยนะครับพบว่าการส่งออกทองคำใน6เดือนแรกของปีนี้คือมกราถึงมิถุนายนเนี่ยมีมูลค่าทั้งหมด 246,047 ล้านบาท6เดือนแรกส่งออกทองคำในปีนี้ 246,000 ล้านเพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันในปีที่แล้วโทษนะครับ 136% และ6เดือนแรกปีนี้มีการส่งออกทองคำมากกว่าปีที่แล้วทั้งปีนะฮะที่มีการส่งออกทองคำแค่ 235,000 กว่าล้านบาทนี่คือสถิติที่เกิดขึ้นในปีนี้ครับ เห็นไหมฮะส่งออกทองคำ6เดือนแรกเทียบช่วงเดียวกันในปีที่แล้วพุ่ง 136% ส่งออกทองคำใน6เดือนแรกปีนี้เท่ากับส่งออกทองคำตลอดทั้งปีที่แล้ว เพราะราคามันไปไกลและเป็นที่ยั่วยวนใจและได้กำไรดีกว่านะครับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้ก็เลยทำให้ยังไงฮะนั่นคือตลาดทองคำต่างประเทศ happy ขายออกได้ผู้ส่งออก happy แต่ขณะที่ในประเทศก็จะมองว่าโอ้โหเมื่อผลตอบแทนมันมาถึง 40% เนี่ยนะครับแล้วทำไมจะไม่โถมซื้อทองคำจนกระทั่งแห่ไปเปิดบัญชีมากขนาดนี้ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะครับ คุณธนรัตน์ พัสวงศ์เนี่ยนะฮะแกเป็น CEO ของนั่นห้างทองผู้ค้ารายใหญ่รายหนึ่งก็คือฮั่วเซ่งเฮงแกบอกว่าเหลือเชื่อนะฮะตั้งแต่ต้นปีเนี่ยที่ผลตอบแทนของทองคำในบ้านเราในรูปบนเงินบาทเนี่ยขึ้นมาถึงกว่า 40% เนี่ยก็ทำให้ทั้งคนรุ่นเก่า ซึ่งโอเคอาจจะเคยเปิดบัญชีไว้แต่ว่าโอ้ห่างหายไปนานกับเรื่องราคาทองคำคือซื้อแล้วทิ้งยาวก็กลับให้ความสำคัญหรืออาจจะเปิดบัญชีขึ้นมาภายใต้หนึ่งชื่อขณะเดียวกันก็มีนักลงทุนรุ่นใหม่ที่ชอบทองคำก็หันมาเปิดบัญชีเพิ่มมากยิ่งขึ้นเฉพาะของฮั่วเซ่งเฮงก็บอกว่ามีคนมาเปิดบัญชีลงทุนทองคำแท่งนี่นะฮะ เพิ่มขึ้น3เท่าตัว นะฮะเหตุผลส่วนหนึ่งก็บอกว่าอาจจะเป็นเพราะผู้ประกอบการรายอื่นที่มีร้านเฉพาะในห้างช่วงล็อกดาวน์เปิดให้บริการไม่ได้ แต่ว่าทองมันวิ่งต่อนะครับอันนี้ก็ถือว่าอาจจะเป็นหนึ่งเหตุผลก็ได้นะฮะอย่างเช่นทองที่อยู่ในห้างถูกไหมครับปิดตลอด2เดือนกว่าซื้อขายไม่ได้ทองที่อยู่นอกห้างอยู่ตามท้องถนนก็ไม่ใช่ว่าเปิดได้ทุกร้านเพราะช่วงนึงก็มีการล็อกดาวน์ปิดซื้อไม่ได้เหมือนกันเห็นไหมฮะดังนั้นก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยอาจมาเปิดบัญชีซื้อขายกับทางฮั่วเซ่งเฮงมากขึ้นซึ่งปรากฏว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับที่เฉพาะฮั่วเซ่งเฮงเนี่ยเป็น1ใน3รายใหญ่ของทองบ้านเราเนี่ยนะฮะมีบัญชีซื้อขายทองมากกว่า 50,000 บัญชี โอ้โห ส่วนสถิติเชิงลึกที่น่าสนใจอันนี้ก็น่าสนใจเขาว่าตอนที่ทองเป็นช่วงขาขึ้นถอยกลับไปเมื่อประมาณร่วมๆ1เดือนที่ผ่านมากรกฎาคมเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าตอนในช่วงที่ทองขาขึ้นถี่แรงและส่วนต่างเยอะแล้วก็โอ้ยนักลงทุนทองไทยนี่ active มากๆคือตื่นเต้นฮะตื่นเต้นแล้วก็วิ่งวิ่งเข้าๆออกๆขายๆเนี่ยนะฮะเขาบอกว่านี่คือสถิติที่เกิดขึ้นใหม่จากเดิมที่เล่น1บาท5บาทตอนนี้พอทองขึ้นทุกวันนี่นะครับกลายเป็นว่ามีเท่าไหร่ใส่หมดเลยไม่ใช่แค่ซื้อ1บาทไม่ใช่แค่ซื้อ5บาทมีเงินหน้าตักเท่าไหร่คูณกันออกมาอาจจะถึง10บาทก็ได้ก็เทลงไปหมดเลยเห็นไหมฮะนี่แหละครับเป็นเหตุผลที่หนึ่งที่ทำให้ในปีนี้เนี่ยทองคำที่เพิ่มขึ้นสูงสุดเป็นสถิติของโลกก็ทำให้การส่งออกทองคำไทยเฉพาะครึ่งแรกของปีนี้เท่ากับการส่งออกทองคำตลอดทั้งปีที่แล้วเกิดขึ้นแล้ว Impact ที่2ที่เกิดขึ้นก็คือว่านักลงทุนแห่เปิดบัญชีทองคำเพิ่มขึ้นถึง3เท่ากว่าในช่วงประมาณเพียงแค่ 6-7 เดือนที่ผ่านมานั่นเองนะครับด้วยเหตุผลที่ผมบอกไปแล้วก็ในเมื่อผลตอบแทนของในรูปบาทนั้นมันสูงถึง 40% เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจและผลกระทบตรงนี้ยังส่งต่อไปถึงตรงไหนรู้ไหมฮะ ขาใหญ่ คำว่าขาใหญ่คือประเภทซื้อทองคำกันทีนี่นะครับว่ากันด้วยกิโลวันหนึ่งต้องซื้อเป็นกิโลเพราะฉะนั้นเมื่อเล่นด้วยวอลลุ่มคูณด้วยส่วนต่างที่ถ่างออกไปเยอะและความถี่ในการปรับขึ้น มันยิ่งมีแต่กำไรมากๆอันนี้คือในกรณีที่เป็นขาใหญ่นะฮะส่วนขาเล็กๆก็เป็นทองเส้นเล็กๆมีบาทสลึงก็ไปขายกันที่หน้าร้านกันเนี่ยเขาบอกว่านอกจากนี้เนี่ยมีนักลงทุนรายใหญ่ที่เป็นทั้งบุคคลด้วยแล้วก็นิติบุคคลด้วยเนี่ยนะฮะโยกเงินมาลงทุนทองคำโอ้โหฟังแล้วใจหายฮะเวลาขาใหญ่ซื้อทองคำในประเทศไทยลงทุนกันเนี่ยเขาซื้อกันทีละ50ล้านถึงทีละ100ล้านบาทเพิ่มขึ้นนะฮะ ถ้าถามเหตุผลทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือนิติบุคคลที่โยกทองคำเข้ามาขนาดนี้ก็บอกไม่รู้จะลงทุนอะไรจริงๆก็ถูกครับ หันไปหาแบงก์วันนี้ดอกเบี้ยต่อให้จัดโปรโมชั่นแคมเปญพิเศษก็ไม่ได้จูงใจอะไรเลย หันไปดูเกี่ยวกับเรื่องของเงินกองทุนเลยครับเพื่อที่จะหักภาษีนาทีนี้ก็บอกว่าเงินจะไปหาเอามาจ่ายภาษียังแทบจะไม่มีเลยนะครับแถมซื้อไปแล้วยังถูกล็อกเงินไว้ยาวนานกว่าเดิมเพราะต่อไปนี้ LTF แม้จะมีอยู่แต่เงื่อนไขที่สบายๆในช่วง3ปีปฏิทินหายไปแล้วนะครับ 3 คุณจะลงทุนอะไรฮะ อสังหาริมทรัพย์กับการที่จะหวังผลในการได้กำไรจากการเปิดใบจองในช่วง Pre-sale ซึ่งตอนนี้ก็มีแต่ขายสต็อกเก่าทั้งสิ้น Pre-sale ก็ไม่เกิดเจอ ก็ไม่ได้ช่องทางถึงที่คุณจะลงทุนกับอสังหาริมทรัพย์ซึ่งถือว่าย่ำแย่ที่สุดในรอบหลายทศวรรษเหมือนกันกับโครงการเปิดไปที่ทรุดต่ำสุดในรอบมากกว่า10ปีเพราะฉะนั้นปิดโอกาสในการที่จะหาผลตอบแทนในช่วง Pre-sale ของคอนโดใหม่ๆถูกไหมฮะต่อมาอะไรครับคุณจะหวังการเก็งกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนนะฮะเพราะในเมื่อตลอดทั้งปีนี้ภาพรวมทั้งหมดจะมองว่าบาทยังคงแข็งค่าอาจจะเป็นช่วงที่แบบสั้นมากๆที่คุณมาเกาะหน้าจอกับเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนที่จะได้ผลกำไรประมาณ 2-3% ในช่วงเพียงแค่ประมาณ3วันทำการซึ่งก็ถือว่าสั้นมากแถมเครียดสูงอีกต่างหาก จะลงทุนหุ้นเหรอครับเราเคยบอกไปแล้วใช่ไหมฮะว่าแม้แต่ Goldman Sachs ให้ลดอันดับการลงทุนหุ้นไทยเพราะ PE สูงแพงสุดๆติดตามด้วยผลกำไรของบริษัทจดทะเบียนซึ่งไตรมาสที่2เนี่ยกำลังทยอยออกมาทั้งหมดเนี่ยนะฮะ เจ็บช้ำฟกช้ำกันทั้งนั้นจนกระทั่งการลดน้ำหนักการลงทุนในหุ้นไทยจึงเกิดขึ้น เห็นไหมฮะต่อไปอะไรเหรอครับจะลงที่ดินเหรอฮะโอ้โหนาทีนี้ เมื่อโมเดลธุรกิจเปลี่ยนใหม่หมด การลงทุนในสินทรัพย์ที่เป็นลักษณะของ Fixed Asset ที่สามารถ turn กลับมาเป็น cash ได้เร็วที่สุดยิ่งมีความเสี่ยงสูงขึ้นไปมากเรื่อยๆชัดครับเพราะฉะนั้นขาใหญ่ทองจึง move ตัวนี้เข้าทองคำคิดดูสิครับว่าขนาดแต่ต้นปีไม่นับก่อนที่ถึงวันอังคารที่ถล่มกัน90ดอลลาร์เนี่ยนะทองคำตั้งแต่ต้นปีก่อนถึงวันอังคารในสัปดาห์นี้ที่ผ่านไปเนี่ย 35% เข้าไปแล้ว ยิ่งทอนเป็นเงินบาทเรา 40% เข้าไปด้วย เฉลี่ยกันแล้วถ้ากับว่าเดือนหนึ่ง 4-5% เนาะเนาะเนื้อเนื้อ ถ้าท่านผู้ชมมีเงิน100ล้านบาทกับอัตราดอกเบี้ย 4-5% ต่อเดือนงานนี้7เดือนมาถึงนี่ 40% โอ้โห คุณได้ขึ้นแท่นมหาเศรษฐีคนใหม่ของประเทศไทยเรียบร้อยไปแล้วนะฮะเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นอีกประเด็นที่2นะครับผลพวงจากราคาทองคำที่สูงเป็นประวัติการณ์ทองคำบ้านเราเลยแห่ส่งออก ใช้เวลาแค่ครึ่งปีเท่านั้นชนะตลอดทั้งปีที่แล้วและทำให้คนแห่เปิดบัญชีสูงถึง3เท่าตัวนะครับก็เตือนกันไว้นะครับการลงทุนมีความเสี่ยงเหมือนกันนะฮะ